อ๋อไปเข้าไปเข้าไปเข้า
ห้องไม่ได้ อ๋อต้องเข้าตรงนี้เหรอ
เข้าไปได้
อ๋อได้ละมาละมาละ
เข้ามานี่ เข้ามา
กดมากดมารีบรีบรีบออกไปกด
อ๋อ
exit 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 exit
เอาไม่ได้
exit ไอ้สัตว์ exit เห็นข้างล่างไหม
ไหนวะ
exit
สีแดงๆอะ
รีบแปดแปดแปดวิเบแปดวิไอ้สัตว์ทันไหมเนี่ยไอ้ลูกออกก่อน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 ไม่ทันไม่ทัน
อ๋อ ก็แล้วก็
เกือบแล้วเกือบแล้ว
เดี๋ยวหายไป
เอ้ยเหี้ยอยู่คาวบอยแล้วกูหิวมากมาก
แม่งเส้นทาง80,000กว่ากิโลเลย แม่งข้ามประเทศเลย
เออ 80,000 กิโล
ไม่ข้ามประเทศ
เฮ้ยแต่มันไม่เขียน to Mexico ไว้นะ
เอาไปถือว่าทำ
ไปที่รายละเอียด
กูรู้ว่าไปพม่า อเมริกามาพม่าเงี้ยอุ้ยเข้าแล้ว
<chuckles> โอ้เป็นล้านกิโลอะอเมริกาไปพม่าเนี่ยต้องข้ามทะเลด้วยประเด็น
ไป
รถไฟเดินทะเล It is lobby
มีอะไรบ้างมี shower
ไอ้เหี้ยทำตังก่อน Trade Post
เอ้ยโชเวล
วิ่ง
เก็บตังค์เลย
บายโค้ด
แล้วมึงทำอะไรอ่ะ แล้วมึงซื้อขายอะไรไป
เห็น เห็นทองเปล่า
ไม่เห็นไหน
แต่ว่ามาเห็นอ๋อไอ้ลุงเป็นคนสร้างห้องไง
อ้าวไม่เห็นเลย ใช่
ไอ้ลุงต้องเดินเดินเองเลยไปเลย
แดม
General Store ข้างบนมีปืนด้วย
แก เขาจะมีแค่ shovel อย่างเดียวแหละ
ซื้อถ่านไอ้ลูกซื้อถ่านนะ
ซื้อถ่านก่อนไอ้เหี้ย
ไอ้ลูกซื้อถ่านไปเดี๋ยวผมซื้อคบเพลิงเลยไหมเนี่ย
ซื้อทำไมพวกเพิ่ง
20บาท ไม่รู้กัน
เอ้ย 20 บาท
เอาซื้อถ่านก็ได้ ซื้อถ่านก็ได้อะ
20 บาท เมื่อมีซื้อปืนเหรอวะ
ไปซื้อยาอะไรก็ได้ไปซื้อถ่านซื้อยาก็ได้
ทำอะไรได้รถไฟอ่ะ
รถไฟเอาไปแล้ว <chuckles> เรา ป้องกันอันตรายเอา
เชื้อเพลิงเชื้อเพลิง ป้องกันอันตรายได้แค่สังกะสีเท่านั้นแหละ
ป้องกัน อาบอกป้องกันอันตราย
คิดว่ากระดาษแผ่นเดียวมันจะป้องกันเหี้ยอะไรได้ไหม
<chuckles>
<laughs> ถามจริง
ป้องกันอันตราย
โอ้ยเกมมัน
โอ้ยหนึ่ง ซื้อเล่มมา
ระบบแอบงง แบนเน็ต
เอ บันเดจ ป่าพร้อมออกเดินทางกันหรือยัง แล้วเนี่ย
เอ้ยไอ้
ยังไง
สังกะสี
เอ้ยไม่ใช่กระดาษ
อ๋อ ไม่เนี่ย
เหี้ยเลย
หยิบของยังไงวะ
ยัน
กดเอาถุงขึ้นมาเอาถุงขึ้นมาแล้วกด
หยิบของไม่ได้อะ
F อะชี้ไปที่ของแล้วกด F
ที่กำลังซื้ออย่างแบบ
ซื้อกระสุน
คือ
แต่มึงไม่มีปืน
แต่ไม่มีปืน เปลืองตัง
ซื้อกระสุนแต่มึงไม่มีปืนที่กูเก็บเลยไอ้เหี้ยเออเนี่ยไปขึ้นรถไฟมาขึ้นรถไฟมา
อ๋อ
เหี้ยกูมีกระสุนปืนแรกอะเจ๋ง
เอ้ย
แล้วมึงจะยิงยังไง
แล้วได้ปืน
เอายาวเพื่ออะไร
มึงจะยิงยังไง
เออไม่ใช่ปัญหาเลย
มี
ไอ้ถังที่เบลเอาไปเอาเป็นเชื้อไฟได้
ป้องกันอันตราย
เฮ้ย
เชี่ยนี่ป้องกันเหี้ยอะไรเงี้ย
ไฟแล้วเพื่อน
เรียบร้อยป้องกันอันตราย <laughs>
เชื้อเพลิง เอ้ยใส่เอ้ยใส่ได้ตัวว่ะ
เอออย่าทิ้งกู
ไอ้
ไปไปไป อีกสองหลัง จอดตรงกลางหน่อยก็ได้เฮ้ยมีไอ้ลูกมี zombie
อ้าวบวกเลยไหมอ่ะ
เอาไหมเล่า
เอาไม่เอา
เอ้ยเอาละ
เออเออเออ
เอ้ย เอ้ย
เอาไหมล่ะ
เออ
เอาไหมล่ะเฮ้ยฟิวด้วย
เอ้ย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 เกมล็อกเกมล็อกกันละ เอาไปตีรถ
ป้องกันอันตราย ติดรถ <chuckles> ติดรถก่อน
เอาไป
<chuckles> ติดรถ <chuckles> เวเพื่อนเอาเพื่อนมาฝากเลย
เอาไปตีรถ
<chuckles> กูเพื่อนมาฝาก
ใส่ที่เก็บ
โอ้ยมันต่อยทะลุประตูเอ้ย เอ้ยเอ้ย
มีของด้วยว้าว
เอ้ย
เฮ้ยจัง
ขยะ
จังเก็บให้หมด
เอาไปขายได้ใช่ไหมลูก
ไอ้พวกโบราณสถานเอาไปขายได้
โอเคอีกบ้านหนึ่ง
แต่ไหนที่เป็นขยะก็เผาเลย <laughs> เชื้อเพลิง
เอาเลยโอเคครับ
ไอ้ zombie เอาไปเผาได้เลย
ได้ดิ
ได้ zombie เอาไปเผาได้
เห็นอยู่เห็นบอกมันมาเขียนว่าฟิวอะ
เออตีทะลุแม่งเลยเนี่ย
ตายเลยไม่ตายใช่ป่ะ
เหี้ย เอ้ยเอ้ย
โอ้ยโอ้ย
เอ้ ยเอ้ยโผล่
เดี๋ยว zombie ยังไงวะ
เอาเอาเอาติดบั๊กติดบั๊ก
อ้าวอิ่มเลยดิตอนกลางคืนนั้นน่ากลัวนะบอกให้
โอ้ยเกือบครับ
ว่ะ
โอ้โอ
เฮ้ยมาแล้ว
โอ
พูดปุ๊บมา
คือ
้ยมืดแล้วเอ้
ปั๊บเลย
เอ้ยทำไมมันกลางคืนแล้วอะ
ย
ไปวิ่งดีกว่าไปเราไปดีกว่า
ไปดีกว่า
ป้องกัน
ไปแบบ
ไป
non stop เลย เอาแม่ง เชื้อเพลิงเรมเชื้อเพลิงเรม
ปะปะปะ ฉึกฉักฉึกฉักปูนปูน
ดูบรรยากาศ เอง
แม่งอยากขึ้นไปข้างบนน่ะแต่แม่ง มันนี่เสียงหมาป่า
โอ้ยมนุษย์หมาป่ามาแล้วมนุษย์หมาป่าเกิดแล้ววิ่งมาแล้ว
ทำไมเราดวงดีจังเลย
จะเป็นหมาป่าเดียวดาย
แม่งเปิดมาก็ดวงจันทร์เต็มดวงเลยเนาะ
เฮ้ยเหี้ย
ไปแล้วลูกเกมไปเบโดนทิ้งเบโดนทิ้งเบโดนทิ้ง
เออใครโดนใครโดน จอดก่อนจอดก่อน
เบโดนทิ้ง
วิ่งแล้วเข้าวิ่ง
อย่าโดน
เพื่อนเออ
วิ่ง
วิ่ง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 เร็ววิ่งเร็วเร็ว
แบบนี้
มันวิ่งมาเลย
วิ่งวิ่ง มันมาแล้วมาแล้ว
วิ่งเร็วสุดมาแล้วมาแล้วคือไปเร็วเลย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไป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 อย่ากระโดดอย่ากระโดดอย่ากระโดดโอ้ยแวมไพร์เกิดด้วยไอ้เหี้ย
เอ้ยมีแวมไพร์หน่อยเอ้ยก็เท่
แม่งอย่าอยู่มันก็โดดลงไปโดดไปทำไมวะ
<laughs> เปิดมาจันเต็มดวงเลยไอ้เหี้ย
แม่งพวกกูแม่งดวงดีใช่ไหมหมาเต็มเลยไม่ใช่หมาเลยม้าดีกว่าม้านี่
ใช่ ไม่เอาแล้วกัน <laughs> ไม่เสียง ไม่มีปืน
รอเช้าแล้ว1,000เข้ากันกี่กิโลเลย
เอ้ยเอาเปิดตกเอา
อ่ะไอ้ลูกหนึ่งไปแล้ว
โอ้โอ
เอ้ย
เออเบนช่วยกันตีวันแพนหน่อยได้ไหม
บอกว่าจะไม่ตาย
โอ้มันหายไป
อ้าววับ
เดี๋ยวมันขึ้นไปข้างบนมึงจะตายไหมเนี่ย
อ้าวบักแบบนี้สวยดิ
อ่า
ศพ
หายปล่อย
เนี่ย
อ่ะ
ตะกี้กำลังยกแก่แต่พอได้เริ่มแปลไปตัวก็เท่เลย
ศพมันไฟใครได้เหรอแต่
ใช่
ศพมันหายไปไหนเอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ดี เอง
เป็นชีวิตแต่ได้แต่รัวๆเอ้ยสว่างแล้วสว่างแล้ว
ไปไปไปเออไปไปเลยครับ เอาแล้ว
เช้า
เลด
เอา
แล้ว
เมืองสักเมืองเลย
พักแป๊บนึง เดี๋ยว raid ตรงนั้นก่อนนะหาที่ raid
เอ้ยมีแคมป์ตรงนั้นแหละมีแคมป์ทาง
แคมป์ไหน
ใช่
ขวา แคมป์ขวาเอ้ยถึงแล้วอ๋อแคมป์เปล่ายังไปเลย
ใช่เหรอ
อ๋อโอ้โอ้
ก้อนหินเห็นแคมป์มึงเห็นได้ยังไงวะน่ะ
อ๋อ
ขี้โมสายตา
เอ้ยตรงแน่มีเมืองตรงแน่มีเมือง
โอ้โห
ข้างหน้าเมือง
ไม่มีปืนนะ
เออ
เราไปก่อนเลยไหมหรือว่าเราจะหยุดจอด
เอ้ยโชเวอร์
อยากสู้ไหมเหรอ
ลองสักหน่อยไปลูก
ได้ ในเมื่ออยาก
อ้าว
เอ้ย
จัดก็จัดไปดิ
ไอตัวใส่หมวกนี่มัน
ไอ้ลุงไอ้ลุงเยอะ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 
เอ้ยตัวนี้มันวิ่งเร็ววะเฮ้ยตัวนี้มันวิ่งเร็วดูสิคิดเอง
ดึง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 ไอ้ลุง <chuckles> เอาไปก็เอา
เอ้ยนี่มันไอ้นายธนาคารนี่
บวก อืม
ขนาด
เอ้ยนายธนาคาร
ตีกันเองไม่ได้ใช่ปะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มาได้มาได้ตรงนี้มีธนาคารเนอะ43566
เออตีเข้าไปตีเข้าไป
4 3 5 ใครมียามั่งจะตายห่าแล้ว <chuckles> ไม่มียาโอ๊ย
มี
อันนี้อะไรอะ Bank Combo เหรอมันคืออะไรวะมันคือรหัส
คืออะไร
แม่นแม่นแม่น
อ๋อรหัส
น่าจะมีแบงค์โอ้ยไงแบงค์ไงแบงค์ไง
โอ้นี่ไงเอาหยิบไปด้วยอะไปดูรหัส
4 4
พัซเซิลโลกัน
เนี่ย
3
566
5ไอ้เฮียมันต้องหันเมาส์เดินตรงแขนได้ไหม
นี่กูเจอเจกัน
6 6เอ้ย
เฮ้ยทองว้าว
เสร็จกูเสร็จกู
โจรหยิบให้หมดหยิบให้หมดของเฮ้ยของเต็ม
เสร็จ
<chuckles> หยิบไปเลย
เหี้ยซอมบี้อย่างเยอะเลย
ใครมาเอา ใครมาเอาถังมาวะ
ซิเวอร์ซิเวอร์
เบเบจะตายแล้วเนี่ย เบไปแล้ว
ซีด
ไปแล้ว
เอาโอ้ยเฮีย
ซีด ซีดสองเลย
แม่งขี้บวกไป
เฮ้ยดีนะมันเป็นอะไร
เบ็ดคิดชุบเลยชุบ
อี
มีอันเดียวแค่สภาพ
ทุบ มีสองมีสองเอ้ยดีนะมันทื่อแตงมาแซวแบบเหลือซื้อมาสองอัน
ปะ
เออมากู
ครบ
โอเค
เข้า safe zone เข้า
คุ้ม
safe zone กัน
คุ้มแล้วกลับ
ได้ทองแล้วได้ทองแล้ว อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
เดี๋ยวเราไปจอด10,000 เมตรไปละไอ้เหี้ยโอ้โหเยอะสัส
ตกเป็นกองเลยโอ้โฮลุงเห็นเปล่า หลังมึงอะ
ไม่คุย เดี๋ยวเราไป10,000 เมตรดีกว่า คุ้ม
โอเค
ที่นั่นมีทุกอย่าง
10 กิโล
นี่ไง
ก็นี่ไง เม็กซิโก
safe zone
นี่เม็กซิโก
safe zone
ไป เม็กซิโกเดี๋ยวเขาว่ากัน
safe zone เคลียร์เอามาได้1/8แล้วอ่ะ
ใช่เหรอ
ที่อเมริกา
10,000 กิโล
ไปเลยขายของ
เอ้ยขายของเลยเอ้ย
ซื้อของเสีย
silver ได้25
เฮ้ยไม่มีตังค์มี5 บาท
เฮ้ยแสดงว่าในนู้นมันมีอาชญากรดิเห็นป้ายอันเนี้ย มีแบบ
อ๋อแบบ
เออ
กรเรียกว่าอะไรวะ
น่าจะมีแต่แบบ
มัน
นี่อะไรวะ
เรียกว่าอะไรอะ
กัปตันอเมริกา
อ๋อแตงเติมเหมือน
เอาตังค์เติมอะ
ตังเติม what the fuck
ขอได้ไหม50 บาทเนี่ยเอาไปซื้อของ ขอได้ไหม
เออลืมอ๋อ
อ๋อไม่เอา zombie มาด้วยอะ <chuckles> เอา
อ๋อ
หนังสือพิมพ์
zombie มาด้วย
ซอมบี้ขายไม่ได้อ่ะ เจ้าอย่างไรได้ซื้อปืนให้คนแล้วก็บอกอ่ะ
โอ้ เย็ดเย็ดเย็ด
เฮ้ย thank you ดิแม่งมีคนรวย
มีเงิน 200
อันนี้อะไร
ขอลูกซอง
อ๋ออะไรก็ได้
เอ้ยร้านปืนอยู่ไหนวะ
กัน
แม่ง
สมิธ
กันสมิธ
เยียบเปียงตกแต่งรถไฟเหี้ยเลย
อะฮะ แม่งรอบไป
ไอ้ตันลมเลย
เฮ้ยเสาไฟฟ้า
เฮ้ยวินเชสเตอร์อ่ะ
แป๊บนึง
ไม่เอาเลยเอาลูกซอง
ขออนุญาต
ขอลูกซอง please นี่ขอนี่
เที่ออกมาแล้ว
ไอ้ลุงมี กระสุนลูกซองอ่ะ
เสร็จแล้วครับ
แป๊บนึง
ใช่
เนี่ยเรานี่ไปปักไว้หน้านี่ไหม
เนี่ยเบ ไรเฟิลเบอะที่มันเบซื้อกระสุนมา
โอ้โหกระสุนเอาทิ้งไปแล้วแหละสภาพ
ใช่
เออ
สุดอยู่ไหนก่อน
กระสุนว่ามึงทิ้งไปแล้ว
ไอ้ลุงมีกระสุนยังอ่ะ
ทิ้งไปแล้วกระสุนทิ้งไปแล้วมึงอะ
ไอ้ลุงมีกระสุนลูกซองยังอ่ะ
โอ้มืดแล้ว
มีแล้วมีแล้วโอ้โหแล้วจันแดงด้วยไง2 คืนติดไอ้เชี่ย งั้นคืนนี้เราแคมป์อยู่ตรงนี้กันเออ แล้วเราไปเอาศพหมาป่าปั๊มตังกันเถอะ
แล้วแวมไพร์ตัวละ15 บาท
ก็ได้อยู่เนาะ
หมาป่าตัวละ20 บาท
เออ
<laughs> เบลมึงหยิบมาเต็มเลย <laughs> เวลละ
อ้าวเช้าแล้วป่าไปเถอะ
เจ็ดเช้าอะ
อ้าวเช้าแล้ว
เบมา
แค่ศพมันได้ยังวะ
โยนมาดีวะ
นี่อ่ะกูปรับกราฟิกอยู่
<laughs> ปอดเอาคุยอะไรเงี้ย
แค่ไหนกันเดียว
ยังปอดเอาเหี้ยอะไรสัตว์เกม
เกมแบบนี้แล้วปรับกราฟิกด้วย
เฮ้ย
เกมแบบทำคุยอะไรกูไม่เข้าใจ
นี่ไงปรับสุดเลยมันไม่สุดครึ่งนึงเออ
10,000
จะปรับทำเหี้ยอะไรวะเนี่ยหยิบมาหยิบมา
เดี๋ยวมันปรับภาพ
เฮ้ยไอ้เสาตรงหัวรถไฟนี่คืออย่างวะ
กูเป่าเอง <laughs> กูเป่าเอง
สายล่อฟ้าสายล่อฟ้า
ฟ้า แม่ง
อ้าว
พลังงานเครื่องยนต์นะหนึ่ง พลังงานไฟฟ้า
แค่ยืนตรงนี้ฟ้ามันจะมาแพ้มั้งอ่ะ
เยี่ยมว่านี่
ไปต่อดีกว่า
15 บาท เดี๋ยว
เดินทางแล้วกัน
โอ้ยไปแล้ว